ลุงไม่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่คนโตพี่พร อันนี้มาชมสวนพี่พรกัน หลายอย่างหลายอย่างมีหลายอย่างให้ชม อยู่แบบดั้งเดิม อันนี้ฝักมันอ่ะ ลูกฝางอ่ะพี่พร อันนี้ฝักมัน
มันดีดแล้วมันก็เกิดเต็มเนี่ย
อ้าวเหรอแล้วมันก็เกิดกับพื้นอ๋อดีดี บางคนเขาก็อยากได้ไปปลูกนะฝางนี่ ไปปลูก มีส้มปล่อยไหมบ้านนี้
นี่ข้างหลังนู่น
มีฝางก็ต้องมีส้มปล่อยคู่กัน อันนี้สวนพี่พร มีหลายอย่าง บัวหิมะ เพิ่งเคยเห็นต้นมันนี่ บัวหิมะ นี่บัวหิมะ หม่อนพันธุ์อะไรบ้างนะคะ
โอ้ยบอกไม่ถูก
อ๋อมีหลายพันธุ์
เยอะไปหมด 30 กว่าสายพันธุ์
ถ้าต้นแบบนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อ
ประมาณสองคืบ ขายเท่าไหร่ สูง2 คืบ
ต้นนี้เหรอ
จ้า นี่พันธุ์อะไรอ่ะ
ติดเสร็จแล้ว150
จำได้ไหมเนี่ย พันธุ์อะไร
อ๋ออันนี้เหรอ
เนี่ยตัวเนี้ย
ม่วง
ม่วง
N2
ม่วง N2 โอ้สวยอ่ะ
เขามีชื่อนะ
แต่กิ่งสวยมากเลยนี่ ชีวิตอยู่แบบเนี้ย ดีนะคะ ชอบ ร่มเย็นดี ร่มเย็นร่มรื่น มีหลายอย่าง คนชอบต้นไม้ เดี๋ยวจะมาขอเข่งเล็กเขาไปใส่เสื้อผ้า รอบที่แล้วมา ขอเข่งเขาไป2 ใบ เดี๋ยวมาดูอีกก่อน
ซื้อต้นไม้ยกเข่งแล้วได้เข่งไปใช้ดิ
อ๋อ ซื้อต้นไม้แถมเข่งนะคะคุณ ลูกค้าคนไหนสนใจสั่งได้ สั่งได้มาแวะชมได้ อ้าว พี่พรต้นอันนี้ที่มันกินกับซุปหน่อไม้ก็เรียกต้นอะไรนะนี่
อ๋อ
เนี่ยหนูเคยกิน
เดี๋ยวอะไรวะ
อีต้นหยังเนี่ยอีหยังวะ
บักลิ้นปีบักลิ้นปี
เออ นี่เคยกินกับซุปหน่อไม้นี่แซ่บ โอ้เคยกินเคยกิน โอ้ ร่มรื่นดีเนาะสวนเพิ่น อ้าวพี่พรมีต้นนี้ด้วยเหรอ ได้มาจากไหนนี่ เดี๋ยวหนูมาขอหน่อนะ
กะเลกะล่อนมาจากนู่นน่ะประจันตคาม
เอ้ยไม่ใช่มาจากหนูเหรอ
บ้านไอ้ทวนหนูกะเลกะล่อนใต้ด้วยนี่
อ๋อเหรอนี่พันธุ์ปักใต้เหรอ
ของใต้นะยาวนะช่อยาวเห็นไหม
อุ้ยเหรอกะเลกะล่อนกล้วยไม้ป่า พันธุ์เดียวกับที่หนูเอาเอ้ยคนละดอกว่ะ
พันใต้นะพัน
คนละอันว่ะ
ใบสั้นกับพันใบยาวนะเนี่ยใบยาวนะ
เอ้ยนี่คนละอันอุ้ยสวยพี่พรสวย เดี๋ยวมาขอหน่อยนะสักหนึ่ง โอ้ยแบ่งมั่งเด้อ
เออได้
มาจากประจันตคามนะเนี่ยมาจากบ้านญาติ
ดอกสี่ช่อแล้วน่ะสี่ดอกแล้วสี่
โอ้สี่ช่อ
ช่อแล้วน่ะ
โอ้ช่อมันระยะสวยนะเนี่ย ชอบเลย มีหลายอย่าง นี่ซื้อต้นไม้แถมเข่งนี่ ยกเข่งไปเลย อย่าว่าแต่ผลไม้เป็นเข่งนี่ ต้นไม้เรายังมีเป็นเข่งนี่ ยกเข่ง ยกเข่ง สนใจอันไหนมั่งนี่ หลายอย่าง โอ้ มีความสุขกับต้นไม้ชอบมาก บางครั้งก็เทวดารักษา ตาย <laughs> ธรรมชาติลงโทษ นี่เยอะเลย โอ้ยุคโควิดต้องหนีเข้าป่า หนีมาบ้านนี้ โอ้โหต้นสักอะไรนะนี่พี่
สักทอง
สักทองใหญ่เกินไปนะ นี่ มีที่ตรงข้าม ที่ตรงข้ามถมละ ตรงข้ามถมแล้วสวยแล้วจะมีเพื่อนบ้านแล้วนะพี่ อันนี้ฝาง ฝางใหญ่แล้วพี่ไม่ตัดอ่ะ หรือว่าตัดไว้แล้วก็มี
หวง
เออต้อง
ยังมีคนมาแย่งซื้อเลยแป้นบอกว่า
ฝาง
ขอซื้อบอกไม่ขาย
ฝางเป็นยาบำรุงเนาะ บำรุงระบบหัวใจไหม
ยิ่งโตยิ่งแพง
ก็ต้องเลาะกิ่งบำรุงเลือด
บำรุงเลือด ฝางบำรุงเลือดไม่เลาะหรอกมันเป็นอย่างนี้แหละเข้าแก่น
เหรออ๋อให้มันเข้าแก่น
เข้าแก่นหมดแล้วเนี่ย
นั่งฉีกอะไร
หาวลงต้
<laughs> ฉีกมะพร้าว
นส้ม
อ๋อ ต้นส้มเหรอ อ๋อ
แดงเวียดนาม
อันนี้ส้มป่นเขามาเปล่า <laughs>
ส้มโอแดงเวียดนามนะเนี่ย แดงเวียดนามแพงกว่านะเนี่ยแพงกว่าแดงสยาม
เหรออ๋อแดง อ๋อ แดงเวียดนามแพงกว่าแดงสยาม ดีดีปลูกไว้
แดงทับทิมสยามถูกกว่า
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ นี่ต้นอะไรนะพี่
อ๋อผักว่านตูบหมู
ผักว่านตูบหมูบ
ว่านตูบหมู
โอ้ เคยได้ยินเขาว่าอันต้นลืม
เปราะปลา เปราะปลา
บ่แม่นลืมผัวลืมเมียบ่
ไทยเขาเรียกเปราะปลา
เออ เปาะป่า กินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนี่
จิ้มปลาร้าสับ
จิ้มปลาร้าใบกรอบๆเนี่ยแซ่บ เนี่ยเคยกินอยู่แซ่บเนี่ยเนยเอามาให้กิน
ใบด่างใบด่าง
อ๋อมีใบด่างโอ้โอ้สวยๆเหรอโอ้แบบ
ใบด่าง มีด่างอยู่ในเนี้ยตั้งหลายขุดมาเลยมัน
อ๋อมีแบบใบด่างด้วย อ๋อปลูกไว้ปลูกไว้ ได้ขายได้แจก
ใบด่าง
อันนี้พันธุ์อะไรพี่นี่คืออะไร
เอาไว้แลกต้นไม้
นี่คืออะไร แปลกๆ
ฝางเสน
ฝางเสน
อ๋อจันนั่นน่ะไออินจันนั่นน่ะ
อินจันบ่เนี่ยใบน่ะ
อินจัน
โอ้ อินจันอ่ะ
ขายได้แล้วน่ะ3 ต้น 100
โอ้3 ต้น 100ใครอยากได้อะไรก็สั่ง มีหลายอย่าง
ถ้าใครไม่รีบซื้อนะยิ่งโตยิ่งแพงนะ
เหรอ ทักถามได้นะคะ
ต้นไม้ยิ่งโตยิ่งแพงนะ
เฟซอะไรนะพี่
<laughs>
สุริพรแสงสุข
ชื่อเดิม
อ๋อ โอเค สุริพรแสงสุขเฟซ
เห็นไหมในเข่งนั่นอะไรอ่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ มันคืออะไรพี่
ผักหวานป่า
สาย
นั่นน่ะในเข่งไหมน่ะ
นี่บ่
ไม่ใช่นี่17เข่งเนี่ย 17เข่ง 18 เข่งเนี่ยผักหวานป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใส 17 เข่ง อ๋อนี่บ่นี่บ่ซี่นี่บ่
อันนี้องุ่นดำบราซิล
ห่อไว้นี่บ่
องุ่นดำบราซิล
โอ้องุ่นดำบราซิล
ที่มันมีลูกดำๆเต็มต้นไง
เหรอนี่องุ่นดำบราซิลแล้วก็มีผักหวานป่า
เนี่ยผักหวานป่าเนี่ย
โอ้เป็นเข่งๆมีอยู่10 กว่าเข่ง
อบไว้นั่นน่ะเห็นไหมแตกยอดอยู่ในนั้น
อ๋อเหรอ
อบ8 เดือน1 ปีอบไปเลย
อ๋ออบไว้เลยบ่
เพราะเรารู้ใจมันแล้วไง
อ๋ออบไว้แล้วเรามาเปิดแล้วมันจะเหลือแต่ตอใช่ไหม
เฮ้
เพราะมันไม่แตกมันตาย
ไม่ใช่
อ๋ออบไว้อ๋อรู้ใจละ
มันรอดอบไว้แล้วมันรอดถ้าเปิดแล้วมันตาย
เอ๊ะหนูไม่เคยเห็นพี่ทำรอดสักทีพี่ขี้คุยจริงๆรอดจริงเว้ยรอดจริงเว้ย
เนี่ย อุ้ย2 เดือนแล้ว
มันบ่ตายบ่
บ่
แม่นบ่
จริงอบไว้เลย
บ่อบไว้บ่
ต้นใหญ่นั่นก็โอ้โห
อ๋อเหรอไหนต้นใหญ่ไหนต้นใหญ่
เห็นไหมน่ะ นู่นน่ะไม่เห็นไงล่ะ
ไหน พาไปดูที่ต้นใหญ่
มาดู
ใหญ่แค่ไหน โอ้ ใส่เบิง ว้าย
ใหญ่ไหมล่ะ
ผักหวานป่าต้นใหญ่
ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ใหญ่จริงๆโอ้ตายแม่มึงกูตกหลุมว่ะตายแม่มึงตกหลุมโอ้พี่พร ว้าว โอ้ยมันต้นใหญ่มากเลย
นี่อบ8 เดือนนี่บุ๋มนี่ต้นอบ8
นี่ ฮะ
เดือน
เหรออุ้ยวางหลุมพรางไว้ตัวนี่ไม่บอกกันว่าตกหลุม
อ่างน้ำ
ไหน
อบ8 เดือน
ว้ายนี่ อุ้ยมีหลายต้นตัวนี้มีกี่ต้นนี่ หนึ่ง ว้ายนี่แตกยอดแตกยอดนี่ผักหวานป่าของแท้แต่ว่าเอามาไว้ในบ้าน ประคบประงม รอดแล้วนี่รอดแล้ว พี่พรรอดแล้ว
นี่
อุ้ยนี่ก็ใช่อุ้ยดีดีดี ดีดีอีกหน่อยจะมีแต่ของกิน
อันนี้มา จากจังหวัดตากใบใหญ่ใบยาวลูกใหญ่ลูกยาว
โอ้นี่บ่นี่บ่ นี่บ่นี่บ่โอ้ของจังหวัดตาก
จังหวัดตาก
อุ้ยพี่ นี่พี่ เอามันหนีแม่
น้องใหม่ก็นี่น้องใหม่
พี่พร อันนี้ทำดีๆ อุ้ยนี่เมล็ดกาแฟเหรอพี่ปลูกกาแฟกินเองเหรอ
กาแฟ ปลูกกาแฟกินเอง
พี่เคี้ยวกินดิบๆงี้เลย มันจะได้แบบมันจะได้ อรรถรสรสชาติ
กำลังออกดอก
นี่แก้วมังกรแก้วมังกรโอ้ยมีอย่างแล้วไม่ต้องเยอะ
แก้วมังกรเนื้อม่วง
ฮะ
เนื้อม่วง
เนื้อม่วงเหรอโอ้นี่
หวานกว่าสีขาว
ตุบสูบตับสาบนี่ดอกมันนี่ มันกำลังสิจับหน่วย เออดีดีดี
ต้องตัดเป็นต้นเอาไปปลูกไปใส่ข้างรั้วตัดเป็นท่อนเป็นท่อนรากเอาไปใส่ข้างรั้วเลย
ไปชำเอา เออ ชำไปใส่เออดีดีดี
ชามเอาไปลงหลุมเลยเนี่ยตัดเป็นท่อนเอาไปลงหลุมเลย
เออเออ เออไม่ต้องเยอะ น้อยๆเออ
เนี่ยตัดแบบเนี้ย
โอ้เอออ๋อไปทั้งไม้โอเค
ไปทั้งไม้เลย ยกไปทั้งไม้
อ๋อ
เข้าข้างรั้ว
โอ้ประทับใจผักหวานเพิ่นแหม ปื๊ดต้นใหญ่สูงท่วมหัว แอบไว้เบิ่งแน่พี่น้อง
รอให้มันมีลูก
บ่เอาหน่วยมันบ่
เชือกขาดนี่
มัดใหม่มัดใหม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันฉีก
ว่างก่อนจะตอนว่างก่อนตอน
เออดีดีดี
ตอนขาย
โอเคค่ะ
นี่น้องใหม่เหี่ยวซ้อๆอยู่
เออน้องใหม่มีน้องใหม่อีกโอ้ยตกตะลูบเกือบตาย เกือบเอาชีวิตบ่รอดเออ
Peanut butter
ฮะ
peanut butter เนยถั่ว
ฮะเป็นสิบ่
เออเนยถั่ว
อู้ peanut butter
อืม
โอ้ย พุ่นน่ะ
ออกหลายลูก
ผักสะอมน่ะอยู่เทิงต้นไม้พุ่นน่ะออกหน่วย
เออ
สะอมบ้านนี่ออกหน่วยหน่วยคือ ฟักบักกะถินนี่ เนาะพี่พรเนาะ
อืม
ฝักเหมือนกระถินเคยเห็นมันละ
นี่นี่นี่
ต้นนี้แหละ
นี่นี่
อะไร ผักหวาน
อืมอืม
<laughs> อู้ตายแล้วตายแล้วเพิ่งแน่ แต่อ่อนซ่อนเว้ย อันนี้ต้นชวนชมไม่ปลูกละไม่น่าจะชมสักเท่าไหร่
นี่ก็ผักหวานนี่ต้นนึง
นี่ว่า นตะขาบเออมีหลายต้น
ตอนมาปลูกอ่ะมันเดินรดน้ำไม่ไหวเอามาใส่กันไว้ใกล้ๆ
โอ้ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ จุ่มไว้เออดีแล้วดีแล้ว
นี่มาจากจังหวัดตากอันนี้มาจากสระแก้ว
เหรอ นี่มาจากสระแก้ว
ขุดมาจาก ภู
โอ้ยอย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเขาไปหามาจากโอ้ยแก่แล้วนี่เอ้ย
เนี่ยจังหวัดตาก
พี่พรแก่แล้วนี่ยอดมัน
โอ้
โอ้ยมาเก็บนิดๆหน่อยๆก็ได้แกงแล้วตัวเนี้ย
เขาบอก
เนี่ย
รูดใบมันทิ้งให้หมดแล้วมันก็จะแตก
เอ อรูดใบมันออกไม่แตกก็ตายมีสองอย่างนี่ก็ผักหวานอีกอุ้ยดอนขอบสระแล้วนี่ นี่มิสระ
ใช่นี่ ที่ครอบไว้นี่หมดเลยเนี่ยที่ครอบไว้ผักหวานหมดแหละ
อุ้ยตายละ แต่กี้แต่เก่ามาอยู่บ่มีน้ำใส่ขุดสระอยู่
นี่นี่นี่ นี่นี่
จ้ะโอ้อันนี้ก็ใช่นี่ก็ผักหวานอุ้ยหลายต้นพี่พร
พี่เลี้ยงทุเรียนผักหวานพี่เลี้ยงทุเรียน
โอเค แค่นี้แหละ